รักไม่ไหวบ้านเดี่ยวยูโรเสิร์ฟรัวๆเก็บตกความน่ารักของงานคู่ยูพิงค์ แฟนๆ คอมเมนต์รัวๆ คู่นี้มีแต่รอยยิ้ม คลิปนี้ค่ะขอเก็บตกความน่ารักค่ะของยูพิงค์กันค่ะเพื่อให้ได้เตือนความทรงจำและความน่ารัก การนำเสนอความน่ารักที่ส่งตรงมาจากบ้านเดี่ยวยูโรจ้า ซึ่งค่ะอัปเดตความน่ารักค่ะมาถึง2โพสต์หลังงานคู่จบกันเลยจ้า กับคลิปแรกค่ะที่เสิร์ฟคือความน่ารักยูพิงค์ที่สุดจะน่ารักค่ะพร้อมลงแคปชั่นระบุว่า ยูพิงค์ยูเรนัสคลินิกอิมพีเรียลเวิลด์สำโรงขอบคุณยูเรนัสคลินิกที่พายูโรและพิงพลอยมามอบความสุขและรอยยิ้มให้กับแฟนๆนะคะ แววๆมาว่ารอเจอยูพิงค์ที่ยูเรนัสกันอีกแน่นๆได้เลยจ้ายูพิงค์ยูเรนัสคลินิกค่ะพร้อมขอบคุณรูปภาพจากคุณออรัมอีกด้วยล่ะค่ะ และต่อมาค่ะอีกโพสต์ค่ะ ก็ค่ะออกมาขอบคุณกำลังแรงใจจาก FC แฟนคลับทางบ้านเดี่ยวพิงพลอยและบ้านคู่ยูพิงอีกด้วยล่ะค่ะ และระบุแคปชั่นว่าขอบคุณกำลังใจที่น่ารักจากแฟนคลับทั้ง3บ้านเลยนะครับมาให้กำลังใจกันแน่นๆเลยไว้เจอกันอีกเร็วๆนี้นะ ขอบคุณบ้านยูพิงค์สำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าด้วยครับ พร้อมติดแฮชแท็กยูพิงค์ยูเรนัสคลินิกอีกด้วยล่ะค่ะ และแน่นอนค่ะท่ามกลางแฟนๆคอมเมนต์รัวๆชื่นชมความน่ารัก และ support อันเหนียวแน่นของ FC แฟนคลับยูพิงค์กันเยอะมากๆเลยล่ะค่ะเก็บความน่ารัก มาเตือนความทรงจำของคู่นี้กันจ้าว่าน่ารักไม่ไหวยูพิงค์ยูโรยศวรรธน์และพิงค์พลอยปภาวดีค่ะ อีกค่ะยังมีอีกโมเมนต์สุดน่ารักค่ะจากแอปพลิเคชัน TikTok CR เจ้าของ TikTok จากตามในคลิปเลยนะคะขอบคุณคลิปน่ารักน่ารักมากๆค่ะ เรียกได้ว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะกับงานคู่ยูพิงค์ที่ผ่านมาของวันที่1ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เรียกว่าค่ะโมเมนต์คลิปดังกล่าวค่ะทำเอาแฟนๆก็ฮือฮาหนักกับความน่ารักของทั้งคู่กันยกใหญ่เลยล่ะค่ะคู่นี้ดูเอาเถิดค่ะว่าเขาน่ารักกันแค่ไหนขออภัยที่ปิดเสียงนะคะแต่ดูแค่ความฟินความน่ารักกับท่าทางในคลิปดังกล่าวก็บอกเลยว่าฟินและยิ้มตามกันเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับคู่นี้ยูพิงค์ค่ะยูโรยศวรรธน์และพิงค์พลอยปภาวดีค่ะ รวบรวมค่ะรวบรวมความน่ารักของยูพิงค์มาฝากแฟนด้อมยูพิงค์กันนะคะ